ปีใหม่นี้ หลวงพ่อ ขอ อวยพรให้ ลูกหลาน ทุกๆคน ทั้งที่อยู่ในประเทศไทย และในต่างประเทศ จงมีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง คิดสิ่งใด ปรารถนาสิ่งใด ก็ขอให้ สมปรารถนา อย่าเจ็บอย่าจน ถึงคราว ขัดสนก็ขอให้มี คน ให้ความช่วยเหลือ ให้มีความกตัญญู รู้คุณคน ประเทศชาติ พระศาสนาของพระพุทธเจ้าและพระมหากษัตริย์ และบุญคุณของครูอาจารย์ ผู้เคยมีพระคุณทั้งหลายขอให้ยึดหลักธรรม คำสอน ของพระพุทธเจ้าไว้เป็นหลักปฏิบัติ คือ ละเว้นจากความชั่ว ทำความดี ทำจิตใจของตนให้ผ่องแผ้ว มีศีลมีธรรม อย่าเห็นแก่ตัวอย่าขี้เกียจ ให้รู้จัก ขยัน อดทนทำมาหากิน แล้วลูกหลานทุกๆคน ก็จะประสบแต่ความสุข โชคดีปรารถนา สิ่งใดจง ประสบทุกประการเถิด